สวัสดีค่ะ พบกับแพทนะคะในรายการปลอมป่ะล่ะเป็นรายการที่ทำให้คุณเนี่ยได้ทำในสิ่งที่คุณเคยทำมาแล้วแบบสุดติ่งและมาลองทำในสิ่งที่คุณไม่เคยลองทำแบบสุดขั้วและก็จะสนองความอยากในตัวคุณที่สุดแสนจะมโนในรายการของเราอย่างแน่นอนนะคะ รายการเราเนี่ยก็ถ่ายมาได้หลาย ๆ คนละหลายๆคนเนี่ยกลับไปก็มีบ่นบ้าง ด่าบ้าง แต่เราก็ไม่แคร์หรอกค่ะ เพราะรายการของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่เราอยากจะสนองความต้องการของเราเอง สนองความต้องการของเราเอง นี่คือก็ร้อนมากแล้ว คือแพทก็ไม่รู้ว่าแขกรับเชิญของแพทเนี่ยเขาอยู่ไหน และที่สำคัญไม่รู้ว่าวันนี้แพทจะคุยกับเขารู้เรื่องหรือเปล่า <sighs> พี่ดาวสวัสดีค่ะ คือรายการเราอัดตรงนี้พี่ ทางนี้พี่ทางนี้ พี่ไปนั่งทำอะไรตรงนู้นคะพี่ดาว
ผมจะไปสวนจตุจักรรอรถไฟ
จะไปสวนจตุจักรที่นี่แหละพี่สวนจตุจักร
นึกว่ารถไฟจะมา
เส้นนี้รถไฟไม่ค่อยวิ่ง
อันนี้สวนอะไรฮะ
ตลาดนัดสวนจตุจักรค่ะ
มาจากเพชรบูรณ์นะ
มาจากเพชรบูรณ์ไปจะ
ครับ สวนจตุจักร ตรงมินนะฮะตอนแรกจะกลับบ้านแต่ว่าเขาบอกไปเพชรบูรณ์ก่อนมีงานก็เลยไป
อยู่กับแพทตรงนี้ก่อนได้ไหม ได้ไหมคะพี่
ตอนนี้อันนี้อะไร
อันนี้รายการปลอมป่ะล่ะไหนพี่ลองทำซิปลอมป่ะล่ะ ปลอมป่ะล่ะ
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 ปลอมใครอ่ะ
ใคร ชื่อรายการปลอมป่ะล่ะพี่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อดาวฮะ
อ๋อพี่ดาวพี่ดาว ดาวขำมินนี่มาจากไหนคะพี่
จากเพชรบูรณ์นะที่บอกเมื่อกี้ฮะ
หนูหมายถึงชื่อพี่ทำไมต้องเป็นดาวขำมินทำไมไม่เป็นดาวซินโดรมดาวมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ พ่
อ๋อพี่มีพ่อมีแม่นะ
อ มี
ยังไงต่อยังไงต่อ
ตอนแรกจริงต้องไม่ใช่ดาวอย่างเดียวตอนคลอดก็คืออุปกรณ์ส่วนตัวหญิงหรือชายออกมาก่อนแล้ว
ไอ้หำ เนี่ยเหรอพี่
ครับคือไข่ออกมาก่อนเขาเลยจะ
หนูถามจริงๆเลย
ตั้งชื่อไข่ดาว
ไออาการมึนๆหรือแบบว่าพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยคือพี่เป็นจริงๆหรือว่ามันเป็นอาการพี่อะ
แล้วแต่ฤดู
แล้วแต่ฤดูถ้าเป็นฤดูฝนน่ะ
ฝนจะเปียก
มันก็
ครับมันจะแบบ เฉาๆอ่ะ
จะ
เปียก
พี่ถามจริงพี่โดนตัวไหนมา
เขาป่นกับข้าวให้กินเขาป่นกับข้าวให้กิน อะไรไม่รู้ชนิด
พี่แพทว่านะเราไปต่อยกันหน้าจตุจักรก่อนป่ะ
ก็คือ ผมชอบพี่แพทมานานแล้วนะโอ้นานมาก
พูดทำไม ไม่แพทจะถามว่าแล้วสรุปแล้วคือไอ้สิ่งที่พี่ดาวเป็นเนี่ยมันแกล้งทำเพื่อทำงานหาเงินเปล่าหรือว่าพี่ดาวเป็นอย่างนี้จริงๆ
ผมทำงานผมก็ทำงานอยู่แล้ว ครับก็ทำงานปกติไม่
พี่แพทถามจริงเวลาพี่พูดกับเมียเงี้ย
ผมยังไม่มีแฟนเลย
ไม่มีแฟน
ครับ
พี่มีเมียไหม
ก็เมียบอกอย่าเพิ่งมีแฟนเมียบอกอย่าเพิ่งมีแฟน
เมียบอกอย่าเพิ่ง ตอนนี้แพทไม่รู้ว่าที่แพทพูดอยู่เนี่ยแพทสติดีปะเนี่ย
ไม่
แพทสติไม่ดี
ไม่ใช่ ใครอะพูดถึง
พูดถึงแพทเนี่ยระหว่างพี่ดาวกับแพทพี่ดาวว่าใครสติไม่ดีกว่ากัน
ผมว่าผมน้อยกว่า ครับ
พี่ว่าแพทเยอะกว่าเหรอ
ครับ
บ้าไม่จริงแพทเป็นคนปกติพี่ดาว
พี่แพทกินหนังยางเข้าไปมา
ทำไมคะ
เหมือนดีดมัน
พี่ดาวเจ็บไหมเจ็บหัวไหม เจ็บไหม
ทำไมฮะ
ผมหยิกผมหยิก จริงๆเนี่ยตรงนี้มันก็ร้อนนะพี่ดาวเนี่ยไม่น่าจะรู้สึกเย็นเลยทำไมฟันออกปากฟันออกปากเต็มไปหมดเลยวะพี่ดาวฮะ
Perfect Charm โรงงานผู้ผลิตที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จแบรนด์ดัง จากทีมผู้เชี่ยวชาญอย่างมืออาชีพ กลูต้าแอฟฟินโนลิมิต ไวท์เทนนิ่งแอฟฟิน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสินค้าคุณภาพที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ
ธนาคาเซ็ต บาย แซมมี่ ปริ๊นเซส ผลิตภัณฑ์ชานิส เครื่องสำอางแบรนด์ไทย
มานี่พี่ดาวโอ้ยจะสงสัยอะไรเราก็ถ่ายรายการ พี่ดาวคะถึงเวลาที่เราจะต้องมาทำภารกิจกันแล้วค่ะในช่วงถ้าหากลองคือแพทพูดตรงๆไอ้ลุคแบบเนี้ยบางคนอาจจะดูว่าเฮ้ยพี่ดาวดูสกปรกเฮ้ยดูมอมแมมโสโครกจรจัดหรืออะไรอย่างเงี้ยคือ
ได้ยินมาจากใครครับ
พี่ดาวไปอยู่ที่ไหนมาแพทไม่ได้พูดเองหรอกในสายตาแพทพี่ดาวโอเคมากแต่พี่ดาวสามารถโอเคกว่านี้ได้ในช่วงนี้แพทจะปรับลุคพี่ดาวพูดตรงๆเลยเป็นตัวท็อปของวงการเลยพี่ดาวพร้อมไหมคะ
สัญญา
สัญญาให้บ้านพี่ดาวบึ้มเลย
รู้ได้ไงว่าจะขยายบ้าน
ใช่ค่ะให้บ้านบึ้ม พร้อมไหมคะพี่ดาว
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาไปกับแพทเดี๋ยวนี้เลย เอาละค่ะถึงช่วงภารกิจของเราแล้วนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่ดาวของเราได้ไปแปลงโฉมเรียบร้อยแล้วกับภารกิจที่ว่าถ้าหากลองเป็นพริตตี้เป็นแบบพริตตี้ในเชิงของหมอนวดเนี่ยพี่ดาวของเราจะเป็นยังไงถ้าอยากรู้เดี๋ยวเราไปเจอกับเขาเลยค่ะ พริตตี้สาวสวยของเรา สวยมาก ผมหยิกเป็นรอน ปากแดง ฟันเยอะ ไม่มีหรอกใครที่จะมาแต่งแล้วก็ได้ขึ้นสวยขนาดนี้ ภารกิจของเราพี่ดาวรู้แล้วใช่ไหมคะ เป็นหมอนวด แต่เป็นหมอนวดแบบพริตตี้คือสวย
ฮะ
พริตตี้เป็นตัวท็อปของวงการเลย
ต้องถอดอะไรต่ออะไร
เราไม่ต้องถอดค่ะ เราถอดของเขา เราถอดของเขา
ฮะ
เคยไหมคะหมอนวด
หมอนวดไม่เคยครับ
เคยไปลองไหม
ไม่เคยครับ
เอาดีๆไม่โกหก
ไม่โกหก
เป็นคนดี
ครับ
เอางี้พูดถึงเรื่องภารกิจ
กฐินวันไหนเนี่ย
เป็นกฐินวัดเอ้ยไม่ใช่กฐิน ภารกิจของเรา ลองสาวให้แซ่บกับภารกิจอาบอบนวด พิเศษสำหรับหนุ่มๆทั้งหมด 3 คน บริการของเรามีเวลาจำกัดที่คนละ 5 นาที ไหนๆแล้วพี่ดาวสวยขนาดนี้แพทจะให้พี่ดาวเป็นเบอร์ตอง
ใครจะเป็นเหยือกพ้วยใครจะเป็นนั่นนะ
อันนั้นใบตอง
อ๋อ
อันนี้เบอร์ตอง
บัวตอง
เบอร์ตองไม่ใช่บัวตอง
เบอร์ตอง
มีอีก3เบอร์ค่ะ เราต้องมีเพื่อนร่วมงาน นี่มาม่าสั่งนะ
มาสั่งแห้งหรือน้ำ
มาม่าสั่งเป็นมาม่าแห้ง เอ๊ะ ไปหามา คนที่จะมาทำงาน3เบอร์ มีฝรั่งเดินมาเมื่อกี้ เห็นพี่ดาวแล้วถามว่า how much พี่ดาวเลยตอบว่า how much แม่งงเลยดิ แม่งงเลยดิ
รบกวนหน่อยครับ สวัสดีมากเพื่ออนาคตของประเทศ
ใช่ เราต้องทำภารกิจนี้ไม่งั้นพี่ดาวเนี่ยต้องนอนที่นี่
ครับผม ฮะ
ใช่
นอนนี่เลยเหรอ
นอนนี่
นี่
คนนี้เหรอคะ
ครับผม
ช่วยกันทำมาหากิน
ครับ คุณหน้า ครับผมเชิญหน่อยครับ
ไปค่ะ <laughs> มาดูคนสวยเฉยๆค่ะ
ครับ
ออกมาเลยค่ะ
เชิญ
ยืนสวยๆค่ะ ยืนสวยๆ ยิ้มขายของเด็กๆ อย่าให้มาม่าโกรธ
เงาะไอ้พี่เงาะ
เงาะบ้าแล้ว
ให้ขายของ
อาบอบนวด
อ๋อ
เราก็ต้อง present ความสวยของเรา เดี๋ยวเราไล่มาแต่ละคนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวเล็กเหมือนหมาชิชู พกพาง่ายเข้าเอวได้เลย เร็วๆ
ตัวเล็กน่ารักค่ะ
ตัวเล็กน่ารัก
ชื่อบอลค่ะ
เบอร์ 01 บริการดี
บริการด
บริการดี
ี 3 โล 100ค่ะ3 โล 100
ไม่ใช่ค่ะ
ฮะ
อยากเจอผีให้ไปบ้านร้างแต่ถ้าอ้างว้างให้มาบ้านหนูนะคะ
อะไรก็ได้
อ้าวเบอร์02ตาเราขายของบ้าง
กินข้าวคลุกกะปิให้อยาก กินซูชิต้อง ไม่ต้องหาอะไรมากมายครับผม
คอนเซปต์เหรอ
นวดดีมีฐานะ มาแล้วจ้ะนวดสวนจตุจักรครับผม
เออดี เราต้องการผู้ชายหนึ่งคนชื่ออะไรคะ
ไก่ครับ
ไก่อะไรวะตัวดำชิบหายเลยตัวดำชิบหายเลยไม่เป็นไรไก่อยากให้ใครนวดให้คะ
เพราะว่าเบอร์ตองเด็ดสุดเลย
เบอร์ตองเด็ดสุดตองลูก ขายออกแล้วขายออกแล้วมาครั้งละ20 บาทเราไม่จ่ายเป็นเหรียญนะเพราะถ้ามีเหรียญ
นอนเลยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูก เราต้องนวดให้เขา
อ๋อ
เชิญนอนค่ะ ดีจังเลยลูกค้ามีไหว้เจ้าทงเจ้าที่ก่อนเชิญค่ะเบอร์ตอง นวดค่ะนวด
ใจเย็นพี่
อ่อนหน่อยพี่ อ้วน อ้วน
นวดนวดดีๆนวดเบอร์ตองสักอย่างหนึ่ง ทำอะไร
เพื่อสุขภาพ
โอ้ เพลินไหมคะเพลินไหมเขาปวดขาเหยียบค่ะ
เหยียบมันไม่ค่อยนั่นฮะ
มีความคลึง คลึงคลึง
ไขว้ขา
ไขว้ขาค่ะท่าอะไรคะ
ครับผม ให้เขาไขว้เฉยๆครับ
หมดเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะสบายไหมคะ
ครับโอเคครับ
นี่ไม่ก็พูดไม่พูดไม่ใกล้ปากนี่โอ้ รู้สึกยังไงตอนนี้
อยากจะไปแล้วครับ
อยากจะไป เจอพี่ดาวตัวเป็นๆรู้สึกยังไงบ้าง
ครับก็ดีใจครับไปเจอ
นี่พี่ดาวจะอยู่กับเราอีกนานเลยนะ10 9 8 7แล้วก็เดี๋ยวตายห่าเลยตายห่าเลย นี่ ยังวันนี้ขอบคุณมากเลยพี่ไก่ที่มาร่วมงานกับเราขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ตบมือ ไปเรียกลูกค้ามาเร็วๆเด็กๆ2 คนเอามาก่อนคนหนึ่งพี่ดาวดูแบบว่าชอบผู้ชายคนนี้มากชื่ออะไรคะพูดสิพูดเสียงนี้
ชื่อฟอร์ดครับผม
อ๋อชื่อฟอร์ดฟอร์ดเมื่อยตรงไหนลูก
ไม่เมื่อยเลย
ฟอร์ดเลือกเบอร์ไหนคะ เอาเบอร์002ได้จัดให้ 00เขาไม่ว่างเอา 000นี่แหละ
ตัวนี้เขาไม่ว่างครับ เขาไม่ว่าง เต็มแล้ว
ใช่แหมอีนี่เลือกดีซะด้วย02 มาแล้วค่ะกับข้าวกับข้าวอะไรเล่านวด เขาใส่เสื้ออย่างเงี้ยเราจะนวดให้เขายังไง
ใช่เราต้องเอา
ถอดเสื้อเขาออกค่ะพี่ดาว
ครับผม
เสื้อนี้
เสื้อ
ถอดเสื้อค่ะ
อ๋อ
เกะกะเกะกะแต่ว่าถ้าจะนวดให้ดีเราต้องถอดเสื้ออีกตัวหนึ่งด้วย
ครับ
ถอดเลยถอดเลย
ถอดจริงเหรอพี่
ถอดเลยครับ
หัวนมชมพู งาน
ไม่ใช่
ถอดแต่เสื้อ
ดึงดีๆดึงขึ้นดีๆ
อ๋อพี่ดาวเราเริ่มจากอาบก่อน ใช่พี่ดาวหัวรักหัวหลง ปาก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  เวลาเรานวดเนี่ยพี่ดาวมีวิธียังไง
ก็ค่อยๆเริ่มจุดที่เขาเมื่อย
เราจะค่อยๆเริ่มที่จุดเขาเนี่ยโอเคโอเคเราเริ่มอาบก่อน
ครับผม
พี่ดาวคะ พี่ดาวจะนวดจากตรงไหนก่อน
จบตรงจุดที่เขาเมื่อยก่อน
ใช่เราต้องเริ่มจากที่เขาเมื่อยมาเรา
ครับ แล้วก็ค่อยๆไล่
อาบก่อน พี่ดาวเขาเมื่อยตรงไหน ถามสิถามค่ะ
เมื่อยฝั่งไหนแขนฝั่งไหนปวดมากปวดน้อยปวดเฉพาะตรงนี้
ปวดตรงนั้นเลยปวดมาก
ท่อนล่างไม่ปวดนะ
ยังไม่ปวด
ท่อนล่าง
ยังไม่ปวดอ่ะดื่มค่ะดื่ม เอาละเราไม่อาบละเรานวดเลย ไม่ต้องอาบละ ใช่เราไม่ต้องอาบละเรานวดเลย ใช่ใช่กินเลย ไม่อาบไม่อาบ
คือ อ๋อไม่ต้องอันนั้นแล้วไม่
ไม่ต้อง โอ้ยแข็งแข็งแข็ง
ตรงท้องนี่ต้องเก่งไว้ดีๆครับ
ไม่ต้องเก่ง หมดเวลาหมดเวลา ว้า20 บาทคิดตังค์เขาด้วย
เขา
สำหรับพี่ดาวลูกนี้ฟอร์ดว่าสวยไหม
สวยครับสวย
เกิดวันจันทร์ป่ะ
ไม่ผมเกิดวันเสาร์
ทำไมฟันเหลืองอ่ะ
คนวันจันทร์ฟันเหลือง
ครับ
แล้วพี่ดาวเกิดวันอะไรทำไมฟันเหยินทำไมฟันเหยิน
นักขัตฤกษ์
มาแล้ว สวัสดี
ชื่ออะไรครับ ไอ้นะ
ปองมีแฟนยัง
ยังครับ
ทำไมไม่มีใครเอาไม่มีใครเอาเหรอ
ตอนนี้สนใจเรื่องเรียนนะครับ
ตอแหลตอแหลมากเลย ชอบผู้หญิงแบบไหนปอง
พูดรู้เรื่องครับ
ทุกคนก็พูดรู้เรื่องหมดอะปองคนเขาก็พูดภาษาไทยกันหมดใช่สมัยนี้ชอบผู้หญิงไม่งี่เง่าไม่มีหรอกเนอะนอนเลยนอนเลยพี่ดาวเข้าใจแพทใช่ปะ
ใช่ปองงี่เง่า นิสัย
พี่ปองปวดเมื่อยตรงไหนคะ
ขาครับเดินมาเยอะแล้ววันนี้
นวดวันนี้เราต้องนวดเขานี่
อ๋อ
ตกลงปวดตรงไหนนะ
ขาครับ
แล้วก็ไม่บอก
เปิดช่องลม
แล้วก็
ฝึกขมิบไหนร้อยเขาขมิบสิคะ เฮ้ เฮ้ปกติใช้รูตูดเยอะไหมคะ
แค่ขี้อย่างนั้นครับ
อ๋อใช้แค่ขี้เท่านั้นค่ะพี่ดาว
พี่ผมต้องใช้มันพี่เดี๋ยว
พี่ดาวเล็บเขาขบไหม
โอ้ เป็นคนกำลังมีโชคลาภวะเนี่ย
ทำไมคะ
ขี้เล็บเต็มไปหมดขี้เล็บเต็มไปหมดเลย
พี่ดาวโทรศัพท์มาโทรศัพท์มารับโทรศัพท์
อ๋อเหรอ ปุ้ยเหรอ
โทรศัพท์ไปแล้ววางแล้ววางแล้วตู้ตู้ตู้แล้ว
บอกไก่ นี่ไง นี่ไง
ตีทำไม
ตอนนี้เส้นหลับอยู่
เส้นหลับอยู่
ใช่ถ้าปลุกให้เส้นตื่น
ปลุกอีก
ใช้กวนอิมบ้างนะเราอะย่นเป็นหนังปลาช่อนเลยเนี่ยเขาแก่แล้วอย่าพาเขามาบ่อย
ทำไมคะ
ตาตุ่มเนี่ย
ตัด ทำไรทำไร หมดเวลา
หมดแล้วเหรอ จมูกเวลานวดไหนได้ไปทำมาทำดั้งมาเปล่า ต้องดูเนี่ยเวลาดึงให้มันแน่น
อันนี้เข้าคอนเซปต์นวดหน้าด้วยฝ่าเท้า
ครับผม
ถ้าปองเลือกได้ปองอยากนวดกับคนไหน
กับพี่แพทครับ
บ้า
ปากหวานปากหวาน
เด็กๆของเราเหนื่อยมากเลยเพราะให้บริการลูกค้าเยอะมากเราต้องขอบคุณเด็กๆมากเลย
อะไรนะ ยืนหลังขดหลังแข็งเลย
ใช่พี่ดาวเขาเหนื่อยสำหรับพี่ดาวพี่ดาวยังพักไม่ได้ตอนนี้ภารกิจของพี่ดาวเนี่ยเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว
เสร็จแล้วครับ
พี่ดาวได้ให้บริการทั้งหมดผู้ชาย3คน
ฮะ
เดี๋ยวไปช่วงต่อไปกับเราเลยดีกว่านะคะ
แล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลยครับ
อะไรหมด
อนาคตอนาคต
Perfect Charm โรงงานผู้ผลิตที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จแบรนด์ดัง จากทีมผู้เชี่ยวชาญอย่างมืออาชีพกลูตาแอฟฟินโนลิมิต ไวท์เทนนิ่งแอฟฟิน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสินค้าคุณภาพที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ
ธนาคาเซ็ต บาย แซมมี่ ปรินเซส ผลิตภัณฑ์ชานิส เครื่องสำอางแบรนด์ไทย
มาถึงช่วงนี้กันบ้างค่ะพี่ดาวค่ะคือช่วงเช็คของแพทจะมี2คำถามให้พี่ดาวตอบห้ามโกหกนะ
ครับ ครับ
พี่ดาวเคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
และได้มาทำรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึก ตกแปลกดีครับ
ฮะคืออะไรอะ
ตกใจด้วยแปลกด้วย
แล้วพี่ดาวเคยแต่งตัวเป็นผู้หญิงไหม
ไม่เคยครับเคยจะแต่งให้อาหารแมวเฉยๆครับ
ทำไมต้องแต่งแบบนี้หลอกแมวอะ
แมวที่เลี้ยงไว้มันไม่ชอบผู้ชาย
ก็เลยต้องแต่งแบบนี้
ครับ
เพื่อให้อาหารแมว
ครับ แต่แมวมันก็ไม่มากินนะมันหนีไปเลย
ทำไมอ่ะ
มันคงมันตกใจ
ตกใจอะไรอ่ะ
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ครับ สงสารแมว
สงสารแมวพี่ดาวคะที่มาทำอะไรแบบนี้มีคนให้การตอบรับเรารู้สึกยังไงบ้าง ผู้เฉียวกูจางชัว เดี๋ยว
หายเหลียหาตัวก็ได้ป่ะเห็นป่ะเนี่ยเต้หลีป๋องป่องตูหลู
แปลว่า
ยินดีต้อนรับสู่สวนจตุจักร
เดี๋ยว ไอ้ปองปองเนี่ยนะ
ครับปองปอง
แหม่แม่แหม่แม่
แม่แม่ปอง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 ก็คือของมากมาย
อ๋อ
ครับผม
โอ้เรามีคนมีความสามารถ
ครับ
พูดได้หลายภาษาเคยพูดภาษาคนไหมภาษาคนไหม
ครับผม ยังเลยครับ
พี่ดาวเคยทำอะไรที่ปลอมที่สุดในชีวิต
เคยปลอมว่าจะไปขับรถรับจ้างไปหาเพื่อนที่วินมอไซค์แต่ว่ารอเพื่อนเพื่อนออกไปวินอยู่
อ่ะฮะ ออกไปวิ่งวิน
ก็เลย เอาเสื้อของเพื่อนของเพื่อนออกมาใส่แล้วก็ไปส่งผู้โดยสาร
แล้วเงินน่ะ
เงินก็ ซื้อขนมกิน
ซื้อขนมกิน
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ปลอมที่สุดละหน้าเราดูเป็นมิตรนะ
ครับ มิตรกับคนอื่น
มิจฉาชีพมิจฉาชีพ เคยไหมเวลาเราไปไหนมาไหนมีคนทักอะไรเราไหม
ก็มีครับทักเหมือนกันครับ
เขาทักเราว่าอะไร
เฮ้ยใครวะเนี่ย ครับ
ไม่ทักหมายถึงว่าจำเราได้อะไรเงี้ย
อ๋อจำได้ครับ
ทักเราว่าอะไร
อ้าวเมื่อกี้นี่ที่เจอกันตรงสะพานลอยฝั่งโน้นนี่คือสวนของเขา
สวนกับเขาเขาเลยจำ
ครับ
ถุยถุย หมายถึงจำได้ว่าเฮ้ยนี่ดาวพี่ดาวนี่อะไรเงี้ย
อ๋อ ครับจำได้เยอะครับเพราะแต่ว่าเคยใส่หมวกอำพรางแล้วก็ เดินก้มหน้า
คนก็เลยจำได้
จำได้ครับ
ว่าไอ้ฮานี่ไงที่กระชากสร้อยกู พี่ดาวงั้นแพทถามคำถามสุดท้ายเลย
ครับ
พี่ดาวคิดว่าพี่ดาวปลอมหรือพี่ดาวเป๊ะ
ปลอมหรือเป๊ะคืออ๋อมันก็เป๊ะฮะไม่ได้ปลอมคือปลอมคือแกล้งสุก
เป๊ะ แกล้งสุก
ครับแต่จริงๆไม่ได้สุกจริงนะ
แบบนั้นคือแบบพวกปลอมๆเป๊ะยังไง
ก็คือปกติเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น
หน้ายังไงหลังอย่างนั้น
หน้าหลังมันต้องต่างกันเพราะว่าถ้ามันเหมือนกันมันจะมีสองอันนะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจบรายการเพียงเท่านี้ดีกว่าแล้วสำหรับวันนี้เนี่ยนะแพทต้องขอขอบคุณพี่ดาวมากเลยนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะ
ครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ไม่รับสายไม่รับสาย
แพท ไม่ฮัลโหลแล้วไม่รับสายเขาวางสายใส่
ครับ ครับ
แล้ววันนี้นะคะขอมอบนี่เลย gift voucher นะคะจาก Perfect Charm ค่ะสร้างแบรนด์ดังอย่างมืออาชีพให้พี่ดาวเลยค่ะ
ครับผม คือ
และที่สำคัญเลยดูรายการเราเนี่ยอย่าลืมกด subscribe นะคะเพราะว่าคนเป๊ะเขากดกัน
อย่าลืมนะครับ Subscribe ด้วยนะครับ
subscribe ไม่ใช่สับตะไคร้
Subscribe นะครับ
ใช่ค่ะ subscribe เพราะคนเป๊ะเขาทำกัน
ครับผม อันไหน
อันนี้มือหรือว่าอันนี้เล็บเหรอคะ
อันนี้อาจจะเป็นไอ้
เล็บหรือฟันหมาเนี่ย
ฟันหมากับแข้งปลาหมอครับผม แล้วปลาหมอมีแข้งไหม
มีแข้งไหมแข้งหมอ
ไม่มีครับไม่มี
จ้าไปพี่ดาวไปได้ละ ไปสิ
หมดแล้วครับ
หมดเวลาแล้วไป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 เกะกะ
ฮัลโหล Good year
กูดเยียยางอะเหรอยางกูดเยีย
ครับผมเขารองเท้าเขาใส่ของ
ใส่ยาง
ครับ Thank you Christmas โอเค
ถึงแล้วเหรอคริสต์มาส
ฮะ
คืออะไรเขาคิดมาก คิดมาก
สวัสดีครับล่วงหน้าถึงเดือนธันวา
อ๋อเดี๋ยวมันจะถึงคริสต์มาส
ยังไงก็ต้องถึงครับ
เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวจะไม่เจอเขาเราก็เลยสวัสดีเขาล่วงหน้า
ครับ
Hello คริสต์มาส
Hello Christmas ยังไงก็ถึงแน่นอนครับ
โอ๊ยพี่น้อย เขาเป่ากันเบาๆ
สวยเห็นไหมเนี่ย คุ้มค่าไหมเธอ
เบาๆไม่ไปอ่ะ
เออ ลมหายใจยิ่งมีน้อยๆอยู่นะ อย่าใช้เปลือง อย่าใช้เปลือง